ไปค่ะเข้าสวน โอ้กระชายงามดีแตะนู่น กระชาย สวนกระชาย งามดีแตะ นี่ เข้าสวน โอ้ยไอ้นี่ก็ หล่นเบอะเบอ นั่น โอ้ แล้วจะเอายังไงล่ะเนี่ย เอาไม่ได้แล้วนั่น ปล่อยทิ้ง เก็บลำไยมาไฟ เก็บมาไฟดีกว่า
ก้าวางไว้
อ่ะ เอาลุง ใส่ เนื่องจากต้นมันยังเล็ก โอ้เจอหนอน เจอหนอนที่คอ ต้องไปอาบน้ำไง ไม่อาบไม่ได้ ต้นข้างล่างก็คงมีคงไปไม่ไหวนะจ๊ะเนาะ
ไม่เอาแล้วมัน
เอาแค่ต้นนี้ก็พอ
นี่ก็เอาไปหมดแล้ว มันไม่มีรองเท้าบูท
ไม่ได้ใส่บูทมา เดินอีแตะ โอ้คัดจมูกน้ำมูกไหล
เอาช่วยเก็บกัน
โอ้ย ลุงเก็บคนเดียว ฉันไม่ไหวแล้วเมื่อกี้ฉันไปเก็บมะม่วงมา